ไปดูอีกหนึ่งเรื่องการเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่ากันบ้างช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ใช่ค่ะ สทนช.นะคะก็ได้นำหน่วยงานทางด้านน้ำนะคะเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มต่อเนื่องในพื้นที่ 23 จังหวัดค่ะสทนช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านน้ำยังเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากต่อเนื่องถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้โดยมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและบริเวณชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากระบายไม่ทันบริเวณภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%พร้อมเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งและในพื้นที่ลุ่มน้ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของลำน้ำงาวลำน้ำปายแม่น้ำลาวแม่น้ำน่านแม่น้ำยมแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำป่าสักโดยคาดว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นในระยะนี้ให้ทำการให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นค่ะ
ขณะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้มีการสั่งการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติบริเวณน้ำตกถ้ำถ้ำลอดแก่งต่างๆให้ประสานนะคะการปฏิบัติการกับหน่วยการที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบในสถานที่ท่องเที่ยวกำหนดมาตรการในการเฝ้าระวังการแจ้งเตือนการปิดกั้นและการห้ามนักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลใดเข้าพื้นที่ที่กำหนดโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกหนักหรือว่าฝนตกหนักมากในพื้นที่ค่ะแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนายชาทิพย์ รุจนเสรีก็ลงพื้นที่จุดเสี่ยงการเกิดอุทกภัยและบริการการจัดน้ำในพื้นที่อำเภอปางศิลาทองที่บริเวณประตูระบายน้ำบางคลองขลุงหมู่ที่ 6 ตำบล ปางตาไวค่ะซึ่งเป็นบริเวณดังกล่าวที่เคยเกิดน้ำท่วมบ้านเขาน้ำอุ่นและปัจจุบันนะคะก็ได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการชลประทานขนาดเล็กประตูระบายน้ำบ้านคลองขลุงเพื่อบริการจัดการน้ำที่ไหลมารวมกันในช่วงฤดูฝนซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่และตรวจพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมบริเวณประตูระบายน้ำด้านหน้าโรงเรียนไพศวรรค์พบว่ามีคลองตื้นเขินมีสิ่งปฏิกูลมูลฝอยและวัชพืชขึ้นปกคลุมกีดขวางทางน้ำและเป็นอุปสรรคการไหลของน้ำและเดินทางไปยังบริเวณประตูระบายน้ำนะคะหินชะโงกตำบลโพทองซึ่งเป็นพื้นที่ในการบริหารจัดการน้ำที่ไหลไปยังพื้นที่อำเภอคลองขลุงและพื้นที่อำเภอ ขานุวรลักษบุรี พบว่ายังสามารถรองรับปริมาณน้ำตอนบนได้และอยู่ในการควบคุมค่ะ